สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการยกเลิกเจ้าตัวบัญชี Netflix ประจำปี 2025 นะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งในส่วนของ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ อันนี้ของพี่เป็น iPhone นะ พี่จะมาสอนวิธีการยกเลิกกันนะครับหรือว่ายกเลิกจ่ายเงินรายเดือนนั่นเอง พี่เช่าในแพ็ค 99 บาทนะท่านผู้ชมนะวิธีการก็ง่ายๆมารับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วมารับชมกันเลย อย่างแรกเราก็เข้าเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Netflix มานะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ไปที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างขวามือนะคำว่า Netflix ของฉันนะกดขึ้นมาได้เลยปุ๊บนะฮะแล้วก็ไปดูที่มุมบนขวามือไอตัวขีด 3 ขีดนะครับ กดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปกดที่คำว่าบัญชีนะครับ เห็นไหมคำว่าบัญชีนะกดเข้าไปปุ๊บจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ เราจะเห็นนะครับอยู่ตรงกลางนะครับคำว่าบัญชีรายละเอียดการเป็นสมาชิกนะ คุณเป็นสมาชิกตั้งแต่เดือนนี่มันก็จะบอกไว้เลยนะครับแพ็กเกจมือถือนะครับชำระเงินครั้งต่อไป 11 ธันวาอะไรอย่างนี้นะครับนี่มันก็จะมีเขียนบอกไว้อยู่นะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยในเมนูนี้นะครับ ดูประวัติการชำระเงินก็ได้กดเข้าไป นี่มันก็จะมีบอกไว้อยู่นะ มันหักตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ของพี่มันหักไปแล้วนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมหักไปแล้วนี่มีหลายเดือนเลยนะครับ เรากดย้อนออกมานะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเพิ่งหักไปนะครับ แล้วกดเลื่อนลงมานะฮะท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะเจอคำว่ายกเลิกการเป็นสมาชิกนะท่านผู้ชมเห็นไหมอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เรากดยกเลิกได้เลยนะปึ๊บนี่นะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนแพ็กเกจไหมนะครับหยุดชั่วคราว1เดือนหรือว่ายกเลิกไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเนาะแล้วแต่ใครจะสะดวกนะฮะท่านผู้ชมของพี่จะกดคำว่ายกเลิกนะครับ เห็นไหมคำว่ายกเลิกนี่ยกเลิกเสียสิทธิ์การใช้งานเนื้อหาที่ปรับแต่งความชอบนี่กดตรงนี้นะครับกดยกเลิกได้เลยปึ๊บพอกดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีให้กดติ๊กคำว่าใช่นะนี่เรากดติ๊กคำว่าใช่แล้วกดเสร็จสิ้นการยกเลิกนี่ทีนี้มันจะขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมมันจะบอกเรายกเลิกการเป็นสมาชิกของคุณแล้วคุณจะดูได้ถึงวันที่10ธันวานะครับก็คือเดือนต่อไปอ่ะสมมติว่ามันจะจ่ายเงินตอนนั้นอ่ะมันจะยกเลิกเลยนะท่านผู้ชมนะมันจะไม่หักแล้วนะครับใช้ได้ถึงตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าส่งไปที่อีเมลไหนแค่นี้ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เลื่อนลงมาปุ๊บไม่มีแล้วเรากดคำว่าเสร็จได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็คือยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกบัญชี Netflix ประจำปี 2025 สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของ iOS Android เลยนะท่านผู้ชมนะวิธีการนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า